สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่อาริยาพามาที่ภิรมย์คาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเลยแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว วันนี้มากินเครื่องดื่มตอนเที่ยงๆนะคะ กินข้าวที่บ้านมาเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็จะเน้นแบบถ่ายรูปสวยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากทุกคนแสงที่นี่ก็คือสวยเวอร์ถอดเสื้อแล้วนะคะ ไม่งั้นแบบทุกคนจะคิดว่า เอ้ยนี่มันคลิปเดียวกันหรือเปล่าทำไม ทุกคลิปก็คือใส่เสื้อหนาวหมดเลยนะคะ ก็คือเราเป็นคนแบบ เราเป็นคนแบบกลัวความหนาว แล้วก็แบบชอบแบบอุ่นๆไง แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อการทำคลิปนะคะ นี่ดูบรรยากาศ ถ้ามาแบบ golden hour แบบเช้าๆ อย่างเงี้ยแปดโมงเก้าโมง ไม่รู้เขาเปิดหรือยังเนาะภิรมย์คาเฟ่ ตั้งแต่มานี่หลายวันยังไม่ได้แบบกินกาแฟกาแฟอะไรเลยนะคะ เพราะว่าแค่กินข้าวก็อิ่มแล้ว ที่นี่ก็จะมีแบบอาหารด้วยนะคะ เป็นอะไรอะ เป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งมีพิซซ่าด้วย แล้วก็มีเครื่องดื่ม โซนถ่ายรูปที่สุดฮอตฮิตนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เขาแบบนั่งเล่นกัน ข้างนอกก็มีที่นั่งเล่นนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นแบบก้อนๆอ่ะเออ ดูทะเลสาบไปถ่ายรูปไปนะคะ ลมเย็นมาก
ได้ได้
ไหนอ่ะ สั่งให้พี่ยัง
ไม่ได้สั่ง
เอา
จะกินอะไรอ่ะกูกินกาแฟ
ยูสุ โมจิโตะ มันเป็นโซดาใช่ไหมคะ ได้แล้วนะเมนูส้มยูสุ กับมิ้นท์ จำชื่อเต็มไม่ได้ เปรี้ยวมากนะคะ สดชื่นเข้ากับบรรยากาศ น้ำลายสอแล้ว ตุ้ง ที่นี่ก็มีปลูกต้นงิ้วเหมือน พี บี วัลเล่เลยนะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูคลิป พี บี วัลเล่ก็เดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์ให้ไว้เหมือนเดิม น่าจะใช่แหละดูดิ ทุกคนดูดิ มันแบบมันดูเหมือนไม่คมแต่จริงๆมันแหลมมากเลยอะที่เขาบอกอะถ้าผิดลูกผิดเมียก็จะต้องปีนต้นงิ้วสำหรับใครที่สนใจบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่นั้นก็จะแปะคลิปรีวิวบ้านพักไว้ให้ตรงนี้ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทัก ไลน์ แอด อาริยาแปดหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า เก้า สาม เก้า ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับที่กินที่เที่ยวเขาใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะกดติดตามนุ่นไว้ได้ที่ช่องบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่อาริยาได้เลยนะรอติดตามต่อไปนะคะว่าครั้งหน้าจะพาไปกินที่ไหนอีก จะมันจะต้องอร่อยมากแน่ๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย